จับโคเถื่อน เก้าสิบ ตัวก่อนส่งไปขายภาคใต้ค่ะ วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกภูมิชัยพันก้า ผู้กำกับการตชดหนึ่งสี่ค่ายพระมงกุฎเกล้า ตำบลห้วยทราย อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สั่งการพันตำรวจโททวีพาน้อย ผู้บังคับบัญชากองร้อยตชดหนึ่งสี่หกด่านสิงขร นำชุดปฏิบัติการข่าวร่วมกับเจ้าหน้าที่ตชดหนึ่งสี่หกสี่ ฐานปฏิบัติการบ้านไร่เขาตำบลคลองวาน อำเภอเมือง ร่วมกันตรวจยึดโค เก้าสิบ ตัว ถูกปล่อยทิ้งบริเวณสวนป่ายางพาราติดเทือกเขาตะนาวศรีช่องทางธรรมชาติ ใกล้น้ำตกบัวสวรรค์หมู่ที่ สิบ บ้านห้วยเขา ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก หลังจากสืบทราบว่าจะมีการลักลอบนำโคเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านชายแดนเข้ามาจำหน่ายในประเทศ จึงตรวจยึดตามพรบศุลกากรและพรบโรคระบาดสัตว์ จากการติดตามพฤติกรรมเจ้าหน้าที่คาดว่าของกลางทั้งหมด จะเคลื่อนย้ายนำไปส่งให้นายทุนรายใหญ่ในจังหวัดทางภาคใต้ ซึ่งปกติจะนำเข้าประเทศผ่านช่องทางธรรมชาติที่ตำบลอ่างทองอำเภอทับสแก จากนั้นจะนำไปพักในฟาร์มแห่งหนึ่ง สำหรับการนำโคออกพื้นที่เพื่อไปภาคใต้ นายทุนบางรายจะต้องจ่ายค่าเคลียร์เส้นทางขณะผ่านด่านตรวจ หากเป็นโคที่ไม่มีใบเคลื่อนย้ายสัตว์ ขณะที่ปัจจุบันการลักลอบนำเข้าโคเถื่อนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังมีปัญหาจากโรคระบาดสัตว์ในโคอย่างต่อเนื่อง